สรุนสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนวันนี้เราอยู่แม่น้ำบางประกงครับผมน้ำขึ้นเยอะเลย ไม้แรกไว้แล้วนะครับทุกคน เอฟ ซี เยอะเลยนะครับ เอฟ ซี เยอะ นี่เป็นปรากฏนะครับปรากฏ ครับผมอุปสรรคทางน้ำมาเยอะมากนะครับ นี่นะครับผมสองชั่วโมงปลาไม่เข้าแล้ววันนี้ สรุนสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนวันนี้เราอยู่แม่น้ำบางประกงครับผมน้ำขึ้นเยอะเลยนะครับน้ำนิ่งด้วยน้ำขึ้นเยอะด้วยนะครับ ที่เดิมที่เก่านะครับ หน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรครับผม บรรยากาศดีๆนะครับเมื่อคืนฝนตก วันนี้สดชื่นแจ่มใส ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับมีโอกาสได้ออกหมายนะครับวันนี้ได้ออกหมายมาที่ แม่น้ำบางประกงนะครับหน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้เรามาตกปลาเล่นๆระหว่างรอแม่ยายไปหาหมอนะครับผม ก็มารอรับชมกันนะครับว่าเราจะมีตัวกันหรือเปล่านะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวได้มีกำลังใจทำ ช่องทำหาคลิปดีๆหาหมายดีๆมา ให้ทุกคนได้ติดตามได้ตามไปตกกันนะครับเป็นไกด์ไลน์ให้หลายๆคนนะครับ รอชมกันเลยนะครับว่าเราจะมีตัวกันไหมครับ
มาลงไม้แรกกันเลยนะครับ
ไม่แรงขนาดหรอกยังน้ำขึ้น ช่วงขึ้นนี้ยังขึ้นเบา วันวันต้องทำอะไรอะ ปลาหมูด้วยอะ พ่อเป็นยังไงตังโอ้พ่อเบ็ดเลยก็เหลือแล้ว พ่อเบ็ดก็เป็นแสนแล้ว ไม่ไกลหรอก พ่อเบ็ดอยู่ไหน โทรหานี่ยังไม่ได้เลยอ่ะ มีนี่ไหม แต่งตัวรอเลยนะ โอ้ย ไอ้ร้านไอ้บ้านนี้ก็ยางแตก ไอ้ยางก็รั่ว เขาจะหาไอ้ที่ สารบาท ได้หาทาง กากบาทไม่มีเลย มีใครยังมี ไปตลาดสารบาทนะแล้วบ้านจะลอยนี่ก็บ้านนี้ก็พวกทางค่ายรถไปสารบาทเข้าไปด้วย เออให้เขาอีก
เสียง เอฟ ซี มาให้กำลังใจนะครับที่ได้ยินเสียงกันอยู่นี่ครับ
อะไรเปิดแปดโมง เออร้านผมว่าจะเปิดร้านแล้วที่มีเช้าอยู่
ไม้แรกไปแล้วนะครับทุกคน
เทศบาล
เอฟ ซี เยอะเลยนะครับ เอฟ ซี เยอะเลย มาให้กำลังใจ รอลุ้นไปครับน้ำขึ้นเต็มเลยครับ น้ำขึ้นเต็มตลิ่งเลยนะครับ
รับผิดชอบมันไป
ครับ นี่เป็นปรากฏนะครับปรากฏปรากฏ แล้วผมอุปสรรคทางน้ำมาเยอะมากนะครับ อุปสรรคทางน้ำ เป็นผักตบนะครับต้องคอยเอาเบ็ดขึ้นตลอดนะครับไม่งั้นเกี่ยวพัน ขาดไปแล้วนะครับหนึ่งชุด น่าจะติดต่อ นะครับผม ไหลมาตลอดเลย ลงเบ็ดไปสี่คันนะครับวันนี้ เอฟ ซี มาให้กำลังใจครับอ้วนชื่ออะไรอ้วน
ชนครับ
ฮะ
ชนครับ
ชนไอเนี้ยชื่ออะไร
ชื่อเนทครับ
เออเนี่ย เอฟ ซี เรามาตัวเล็กตัวน้อย มาให้กำลังใจ สภาพอากาศมันไม่เป็นใจนะครับมัน ผักตบมันลอยมาตลอดนะครับมันตกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันต้องเก็บเบ็ดหลบเก็บเบ็ดหลบ ผักตบนะครับตกไม่ได้แล้วเราจะเก็บเบ็ดกลับกันแล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีปลามันก็เข้าอยู่นะครับแต่มัน มีผักตบนะครับปลากำลังจะกินผักตบมันก็มามันก็ต้องเอาเบ็ดหลบ ขายไปแล้วนะครับสองชุด ตะกร้อตะกัวไปหมดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไม้สุดท้ายแล้วเราจะกลับกันนะครับ ดูผลประกอบการกันนะครับวันนี้สองชั่วโมง ปลาสี่ตัวนะครับ นี่นะครับผมสองชั่วโมงปลาไม่เข้าแล้ววันนี้ สี่ตัวสี่ตัว โอเค ครับสำหรับตกปลาวันนี้นะครับน้ำมันขึ้นผักตบมันเยอะนะครับมันไหลมาน้ำมันไหลแรงนะครับเขาเริ่มปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำ น้ำมันไหลแรงนะครับมันตกไม่ได้นะมันติดผักตบเดี๋ยวก็ต้องเอาหลบผักตบนะครับมัน ปลาก็พอจะมีตัวอยู่นะครับแต่มัน ปลากำลังจะเข้ามันก็ต้องเอาหลบผักตบนะครับมัน สภาวะภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยนะครับก็ หวังว่า คลิปหน้าเราคงจะ หาที่สวยๆให้ท่านได้ชมกันนะครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนก็กดติดตามไว้นะครับ รอกัน ชมกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปไหนกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับผม